ทุกวัน เออ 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 เออ
ขอเวลาให้ผู้สนับสนุนนันทวันภาพยนตร์สักครู่นะครับ
Digital Projection Check by Epson.
สาวๆอย่าเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีช่วงประมาณตี 5เดี๋ยวจัดให้ออกกำลังกายช่วงนั้นนะครับ สนับสนุนโดยสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นนะครับ
สนับสนุนโรงเรียนเล็กในทุ่งกว้าง จากสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น
ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดต้องการรถสูบน้ำรถฉีดน้ำ ถังน้ำมือหนึ่งและมือสองนะครับ รุ่งทางซิ่ง ผู้ผลิตผู้ติดตั้งระบบรถน้ำ ส่วนงานรัฐวิสาหกิจส่วนงานชุมชน งานเอกชน ท่านใดสนการรถน้ำรถฉีดน้ำ
ท่านว่าแม่นางจิวสวยกว่า หรือว่าสาวใช้ของท่าน
สุดยอดภาพยนตร์จีนความมันนะครับ
สวยกว่าล่ะ
ใหม่ล่าสุด ดาบมังกรหยก 2022 พบกันหน้าจอนันทวันคืนนี้เรื่องที่ 3 นะครับ
เจมส์เขากำลังเก็บกวาดบ้าน คุณจะปลดประจำการอย่างมีเกียรติ แต่คุณจะไม่ได้บำนาญ
กำลังฉายทุกโรงภาพยนตร์
แต่ครอบครัวของผมนะ
นายเป็นทหารหน่วยไหน
พวกงานบุกทำลาย
งานเราพาชำแหละ เราปฏิบัติการลับสุดยอดให้รัฐบาล
ซาลิมโมฮัมหมัด มูซิน
เรื่องราวของสายลับ
ไวรัสไข้หวัดใหญ่ในมนุษย์ คุณไม่เข้าใจว่าทำอะไรอยู่ ผมพยายามช่วยชีวิตคน นี่เป็นเรื่องเงินล้วนๆ ผมจะทำตามเมื่อคุณบอกว่าทำงานให้ใคร
นายทำงานให้ฉัน นายต้องไว้ใจฉัน ฉันพยายามช่วยนายอยู่
เราทำงานให้ประธานาธิบดีหรือองค์กรกันแน่ พวกเขาฝึกเราไว้ใช้งาน ฆ่าศัตรูเขาและให้ฆ่ากันเอง ฆ่าคนน่ะมันง่าย แต่อยู่ให้รอดมันยากกว่าเยอะ
ในพัฒภาพท่านใดสนใจครับ ติดต่อนันทวันได้นะครับ
เป็นความ
หนังเรื่องนี้พร้อมฉายชนโรงนะครับ
เขาจะไล่ล่านายทุกวิถีทางที่เขาจะทำได้ฉะนั้นเราออกไปลุย ฉันจะกลับบ้าน คนพิฆาตคอนแทคเตอร์
คอนแทคเตอร์
6 เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์ พวกมันทิ้งไปแล้ว
เรื่องราวความเฮี้ยนครั้งใหม่
พี่เฟิร์ส พี่มนุษย์
นี่ แม่หรือพ่ออะโอ้โหเนม
ปากแม่สิ
มีมิจิแบบเนี้ยเรียกพ่อได้เหรอคะ
แล้วพี่คนหล่อๆนี่ผัวพวกพี่ปะ
โอ้แม่พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องนี่หว่า
ไม่ใช่ครับเนนเป็นเมียครับ
แล้วพวกอีออสเนี่ยนงเนนน็อตไปไหนกันหมด
พี่ออสเขาป่วยอะเมื่อเดือนก่อนเกล็ดพวกเนี้ยมันก็เพิ่งขึ้นที่หน้าอกออสตั้งแต่ออสขุดเจอกำไลเนี่ย
ไหนว่าตำนานคำสาปของวัดนี้มันหมดไปแล้วไงครับแล้วเรื่องศพของคนเกาหลีนี่มันเกี่ยวอะไรด้วยไหมครับ
ยังรู้สึกตัวอยู่หรือเปล่าคะ
ยังไม่ตาย
ผมเคยหาข้อมูลกับเพื่อนอยู่ครับเรื่องประเพณีงานบวชนาคแถวแถว
เขากลับมาครั้งนี้
แล้ววัดนะ
กลับมาตาม
เขาให้พ่อนาคอะ ใส่กำไลที่ข้อเท้าเหมือนของวัดเราเลยครับ
สิ่งของที่เขา ถูกขโมยไป
ผมเลยคิดว่าการรวมกลุ่มมันไว้เนี่ยปลอดภัยที่สุด
ทุกคนเป็นห่วงแกแล้วก็จะไม่ทิ้งแกอีออส
น้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยผมบรรเทาคำสาปไปได้สักระยะหนึ่ง
ไม่ว่าเป็นเรื่องขนาดนี้ครับ
ลักของกูไป มึงต้องเป็นแบบกู
พี่หน้าสามมีงานสนใจติดต่อนันทวันนะครับเริ่มพฤษภาเป็นต้นไป
นั่งก่อนดีกว่าครับ ห่วงไปต่อเหอะเดี๋ยวผีมันตามทันนะ
ไม่ต้องกลัวค่ะเนนเรามีพระหน้าปกไปสู้กับมันอีแบบแบบชอบ
นี่ยังไง ขาหาย
อีแบบแบบ
เฮีย
I wanted to show them something that wasn't an illusion.
เรื่องราวของจูราสสิก
Something that was real. Something that they could
กับเรื่องราวการทวงถิ่นฐานที่พวกเขาเคยอยู่
Creation is an act of sheer will. Life will find a way.
ผลงาน Universal
We're here forever.
If they find her, we're never going to see her again. We gotta protect her. That's our job.
Humans and dinosaurs can't coexist. We created an ecological disaster.
Ellie Sattler.
Alan Grant.
You didn't come out all this way just to catch up now, did you?
You coming or what?
ครับวันนี้นันทวันภาพยนตร์นะครับขอกราบพระคุณ
We were racing.
ขอบพระคุณนะครับไปยังคณะเจ้าภาพทุกท่านที่ให้เกียรตินันทวันภาพยนตร์มารับใช้
You not only lack
ในงานอุปสมบทนาคอา นาคชัยวัฒน์ยารัมนะครับขอบคุณครับขอบคุณไปยังคุณพ่อสมุนคุณหมออิดยารัม คุณพ่อน้อยคุณแม่หอมวงมานะครับ คุณพ่อสุขิตคุณแม่บัวลอยยารัม พร้อมโดยคณะลูกหลานทุกท่านที่ไม่ได้ชื่อนามนะครับ
Come back.
ขอบคุณไปยังนาคอาม ขอบคุณไปยังคณะเยาวชนทุกท่าน ขอบคุณไปยังเจ้าของสถานที่ที่อนุเคราะห์สถานที่ในการตั้งจอภาพยนตร์ด้วยนะครับ ขอบคุณรวมใจวัยรุ่นด้านกระแสไฟ ขอบคุณแฟนคลับพ่อแม่พี่น้อง
Not exactly.
ชาวบ้านหนองไผ่ทุกท่านที่มานั่งชมเป็นกำลังใจนะครับวันนี้ต้องขออภัยในด้านเวลาในการเปิดเพลงอาจจะน้อยนิดนึงนะครับ
Don't move. Bigger. Why do they always have to go bigger?
Jurassic World ทวงคืนอาณาจักร สนใจติดต่อนันทวันนะครับ เริ่มปลายมิถุนาเป็นต้นไป กับเรื่องราวแห่งโลกเวทมนต์
I dreamed the same dream. And then the nightmare begins.
Marvel Studio
What I had
ภาพยนตร์ภาคต่อของมันจากสไปเดอร์แมนนะครับ
to protect our world.
You cannot control everything, Strange. You opened the doorway between universes, and we don't know who or what will walk through it.
Wanda, what do you know about the multiverse?
Viz had his theories. He believed it was dangerous.
He was right.
I'm sorry, Stephen. Your desecration of reality will not go unpunished.
We should tell him the truth.
Things just got out of hand.
ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการนั่งชมภาพยนตร์ของเรานะครับฝากไปด้วยมีงานมีการครั้งใด
Break the rules.
อยากได้ภาพยนตร์คุณภาพสักจอ
Become a hero.
อยากได้ความมันนันทวันภาพยนตร์จัดให้ท่านได้นะครับ
I become the
ติดต่อมาที่เบอร์ 044 511 492 081 593 5559
It doesn't seem fair.